เจอกูใช่ไหม
ปลายปากหน่อยเราไม่เอาเร็วเราไม่ใช้
ใช่หรอกคือไม่อยากเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะร้องกันว่าอุ้ยนี่มันสัตว์ประหลาด เลยปล่อยมันไปก่อน
นี่เอาเรือมาลงครับ
ได้ขึ้นมาก่อนเพิ่มเยอะ ไม่อยากเอาขึ้นมา
ของรัฐครับ
เรียบร้อยเลย
ของรัฐทรงขนองแม่น้ำท่าจีนครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลยมันไม่ส่งทางนู้นให้กูอ่ะ
ยกไปนู่นเลย ไปลองให้เดี๋ยวเธอยางไปลองให้
เทส
เดี๋ยวให้ทำเทสหน่อย เฮ้ยเรือมา เอานี่
ลองลูก
ต้องลอง
เดี๋ยววันนี้น้าทอมจะเทสเครื่องบ้างครับ
ซิ่ง
ดงไผ่ เขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไร
สบายใจเลย
ขอจะบอกให้ดู อุ้ยสวย
ดี
ไม้อะไรตัวเล็กตัว
สวย จวด
ตู้มานี่หลอกคนเดียวเลยนะ
เอาเถอะ
น้ำเยอะเยอะ
น่าเข้าไปวาง ไข่
ซ็อกเกอร์
นี่ปลาแม่งคอกเกิดอีกเยอะเลยเนี่ย
ยุงเริ่มมาแล้ววิ่งวิ่งอ่ะ
หรอ เอาจริง
โอ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ยเอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ย
ขาด ง้างด้วยเบ็ด
ของ
จริง บอกแล้ว
ดุว่ะ จวดเลย
ใหญ่ด้วย
<laughs>
พุ่งจวดบึ้มเลย
2 โลอัพน่ะ
เออ2 โลอัพน่ะ
นี่อยู่แถวนั้นแหละ
อย่าสีดำ
2 โลอัพน่ะ
เบาดีฟ้า
เดินมาเบา
มือไม้สั่นทีเดียว
จุบ
ไม่โดนตัวเบ็ดนี่หรอ
ไม่โดนโดนขาเลย
เอาละเบ็ดง้างทำไมวะ
เบ็ดง้างก็ เบ็ดผมมันง้างอยู่แล้วไง มีตัวจนได้
ตีง่ายกว่าเพื่อนมันไม่ตีมันเนี่ย
อยู่ข้างหน้า พุ่งจวด
มีตัวจนได้ ติดอะไรวะ
เรียบร้อย
ดีปะ
จวดเลย
เป่าตังอยู่อีกดูหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาครับ
ไปนี่ก็ไปไหน ไม่ใช่
โอ้ยเจ็บ บะหมี่
เหลือเล็กอย่างเดียวเลย
ได้ เล็กก็ได้
ถึงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
เล็กยำ
ฮะ
มีปลาเลย
ไม่ได้เลย
ก็มาฝนตก
อากาศมันคลึ้มปลาไม่ค่อยดุ
เอาเส้นเล็กยำพิเศษ
เล็กยำพิเศษ
เล็กยำพิเศษ
สี่
สี่
เล็กเหมือนกันนั่นแหละ
ห้า
เดี๋ยวนะ ไปเลยนะ
ตาตื้อเมื่อกี้เป็นปิดมาหมดยัง หมดแล้วมันตาหนาวหนาวแรงด้วย
อืม
บอกให้ใส่ลงเยอะ115แรง
เมื่อวานมากับพี่ปุ้ยบินเนี่ยเอ้ย
<laughs>
เอามาสองคนเนาะ
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูตาต้อครับสมคำล่ำลือครับ
มาถึงแล้ว
โคตรเยอะ
โจกโจก
โคตรเยอะ
เศษกับ
แตกโจกเลย
ปากห้อยพิเศษ
นี่โคตรเยอะ
โคตรเถื่อนน่ะ
นี่กินไปมั่งแล้วนะเนี่ย
เราต้องอย่างนี้รีวิวเขาต้องอย่างนี้ด้วยดิพี่ปุ้ย
ล้นอ่ะ ล้นอ่ะ
อย่างนี้ด้วย
ต้องไปหานู่นด้วยไปหาก็
นี่ ต้องรีวิว
หานู่นด้วยคน
เป็นไง แป้งล้วนๆ
ถามว่าจะกินหมดไหมดีกว่า
<laughs> โอ้ย หมูเขาอร่อยครับ
แนะนำด้วยอย่าสั่งพิเศษนะครับ
นี่ครับ แนะนำว่าไม่ต้องสั่งพิเศษนะครับไม่งั้นจะกินไม่หมด อร่อยครับ นี่ครับหมูเด้งๆเลยครับ อุ้ย อยู่อีกแล้วครับอยู่อีกแล้ว อุ้ยขาด เจ็ดเค เข้าเสา